เอฟ ซี วันนี้เราอยู่กับคุณพี่พอบ้านสวนกิ่งขจร กิจกรรมอะไรวันนี้
วันนี้ใส่ปุ๋ยค่ะสิบสองสามเอ้ยสิบสองหกสิบสองค่ะวันนี้
อ๋อนึกว่ากิจกรรมสอนภาษา
<laughs> สอนภาษาด้วย
อันนี้เดี๋ยวเราดูเราดูลูกก่อนนี่คือระยะนี้ที่เราจะมาใส่ปุ๋ยเพื่อขยายลูกแล้วนะ
อืม
นะครับต้องบอกว่าประวัติต้นเนี่ยเขาก็ได้ใส่สิบสอง สาม สามไปแล้วสิงห์ใหญ่
ค่ะ
นะ ก็คือเรียกว่าดึงทรงยาว ตอนนี้ก็คือจะขยายทั้งลูกแล้วก็จะมาใส่ตัวเป็นสิงห์ใหญ่สิบสอง หกสิบสอง นะให้กล้องแพนขึ้นไปดูเราจะเห็นลูกนี่อิเล็กเคขาเลยนะ
อ่ามีคนมาแอบแต่งลูกหมดเลยเนี่ยไม่อยู่บ้าน
นี่นะโอ้โห มาอยู่บ้านนะ
เต็มไปหมด
ไซส์ขนาดนี้นะเยอะอันนี้อันนี้เราให้ไว้ประมาณร้อยกว่าลูกก่อน
อ่า ค่ะ
แล้วเดี๋ยวจะแต่งขาดอีกอีกครั้งหนึ่ง ค่อยๆแต่งว่าอันไหนแพ้กันเราก็แต่งออก นะอันนี้คือตรงพื้นดินเนี่ยจะเห็นว่าเรามีแต่งเป็นสองรุ่น
อ่าไอ้ทิ้ง
นะกล้องดูก่อนนะอันนี้คือรุ่นแรกเลย รุ่นแรกคือแต่งไปประมาณเกือบสิบวันแล้ว
อืม
อันนี้รุ่นที่สองเราแต่งไปจากรุ่นเนี้ยที่เราแต่งมาแล้วมันโตเท่านี้ ประมาณห้าวันเราก็แต่งออก ตอนนี้ผ่านมาประมาณห้าวันเหมือนกัน
อืม
เราจะจะมาใส่ปุ๋ยเพื่อว่า ได้เวลาใส่ปุ๋ยแล้วสิบวันนะ มีกองเต็มเลยของนั้น อ่ะเดี๋ยวให้มาดูสิงห์ใหญ่ สิบสอง หกสิบสองเนี่ย วันนี้ใส่ตัวนี้นะ
อ่าตัวนี้ตัวนี้
สิงห์ใหญ่ นี่ ก็จะเม็ดประมาณนี้สิงห์ใหญ่
พระเอก พระเอกมองกล้อง
อยากให้ทุเรียนลูกใหญ่ๆสวยๆคนใส่ต้องปากแดง เดี๋ยวเอาเอาวุ้นแปลภาษาก่อน <laughs> สองขันต้นนี้มา
สองนะสอง มาที่มาที่มาเออ
ก็ โรยๆตรงนี้นะไล่ไป
อ่ะมา ไล่ไป อ่าไล่นะ อ่า
อ่ากระจายกระจายไป
อ่าใช้ได้ใช้ได้
นี่แหละก็จะมันไปกลางๆไม่ต้องโดนโคลนแล้วก็
อ่า
ตรงนั้นก็มีหลังคาห้องห้องน้ำไม่ต้องไปหว่านนะ อ่าเอาหว่านเท่าที่มีพื้นดินพอนะ
เออนั่นแหละ
ก็มัน
ขันละขันละหนึ่งกิโล
มันมีร้อยกว่าลูกตอนนี้เราจะใส่สองกิโลนะ
อืม
เอฟ ซี นะ อ่าเขาตวงไว้แล้วคือขันหนึ่งประมาณกิโลหนึ่ง วินัยใส่ประมาณนี้นะ โอเคโอเคโอเคนะ อ่านอกๆหน่อยเขาเรียกนอกๆอ่ะ
อ่า
ไปปลายทรงพุ่มหน่อย
มาทางนี้ เออมาทางนี้
ทางนี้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 
นายมานี่มานี่นี่ แถบนี้
นี่ไล่ไปไล่ไปปลายทรงพุ่ม อ่า
ปากต้องแดงนะ
ปากต้องแดง
คนใส่ปุ๋ยอ่ะ
เนี่ย
ไม่ได้เอาเชือกมานั่นไว้เนาะ
ประมาณนี้เราก็เอามือมากำไว้ เดี๋ยวประมาณสักเจ็ดวันสิบวัน เราจะมาดูการพัฒนาของตัวนี้นะไซส์นี้นะ ให้ เอฟ ซี ดูเดี๋ยวจะปีนขึ้นไปบันไดถ่ายให้ให้ให้ดูว่าลูกมันอยู่ประมาณไหน แล้วก็จะมีอีก ฝั่งนู้นลูกใหญ่กว่านี้นะ
อ่ะ
ไปเดี๋ยวเราไปหว่านฝั่งนู้นด้วย
อ่ะ
วินัย come on baby
<laughs>
อ่ะอันนี้จะใหญ่กว่าหน่อย
ทำมัน อ่ะ
สองต้นนี้ใหญ่กว่าหน่อยอ้าวเหมือนกันสองกิโล
ถ่ายเลย เหมือนกัน
เพราะว่าใบน้อยนะต้องป้อนปุ๋ยเยอะๆหน่อยเดี๋ยวเราจะมีฉีด เราฉีดทุกเจ็ดวันใช่ไหมหรือห้าวัน
ใช่ อ่า ห้าวันถึงเจ็ดวัน
เพราะว่าตัวนี้ได้ใบอ่อนมาสองชุด นะครับ อันนี้คือชุดแรกเขียวแล้วนี่ชุดสองกำลังมานะ ชุดหนึ่งชุดสองนะเนี่ย เนี่ยชุดชุดที่สองกำลังมา ตัวใบอ่อน นะครับโยนเป็นข้าวสารเสกเลยนะ
เออ
อ่าแล้วก็เดี๋ยวต้นนี้ เดี๋ยวหว่านให้ เอฟ ซี ดูประมาณเนี้ยสามสี่ต้นตรงนี้ว่าระยะเนี้ยเราจะใส่ปุ๋ยตัวไหนกัน นะแต่ถ้าลูกเล็กหน่อย เราก็จะใส่ตัวสิงห์ใหญ่สิบสองสามสาม
อ่า
เพื่อดึงยาวนิดนึง นะ
อืมเริ่ม
ดอกก็มาไม่หยุดนะ
เออมาไม่หยุดใช่
สวนเรา
ต้องเอาออก เนี่ยอันนู้นอ่ะดอกมาอีกแล้วเนี่ย
ดอกมาไม่หยุดเอ้า ให้กล้องมาใกล้ตรงนี้นิดนึงเนี่ยจะเห็นลูกว่าเราทำไซส์ตรงนี้สวยๆอยู่นะยาวๆนะ
เนี่ย
สังเกตนะ
ดอกมาอีกแล้วเนี่ยดอก
สวยๆยาวๆอ่ะแล้ว แล้วไปตรงพี่ผอหน่อยว่าสวยๆยาวๆเหมือนกัน
เนี่ย
คือเราทำทรงนี้กันอยู่นะตอนเนี้ย แล้วพอเราใส่สิงห์ใหญ่สิบสองหกสิบสองเนี่ยมันจะขยายทั้งลูก
ไม่ออกอ่ะ
มันจะขยายเป็นลูกลูกทั้งลูกเลยรอบนี้ นะอย่างข้างบนเนี่ยอ่ะกล้องดูข้างบนก็ยาวสวยอยู่นะ เห็นไหม เนี่ยทรงสวยดูมือนะ ประมาณนี้ นะครับ อ่ะอีกต้นหนึ่งอีกต้นหนึ่งมาตรงนู้น
มามา
ต้นนี้ต้นนี้ ต้นนี้ก็จะใหญ่ขึ้นไปอีก
เอาเอามาอีก
อ่ะกล้องเข้าไปทางนู้นดูทรง
เดี๋ยวคอยแป๊บนึง
ก็ประมาณนี้ นะเราจะทำยาวไว้นิดนึง นะครับรุ่นเล็กก็จะยาวเหมือนกันเห็นไหม ถามว่าที่ได้ทรงนี้มาเนี่ยเราใส่ตัวธาตุอาหารรองพี่พอตรงนี้ดีกว่า ให้ให้เขาเห็นตรงนี้ เราใส่ธาตุอาหารรองตัวโปรแคป
อ่าโปรแคป
ซานโฮโปรแคปนะ
อ่า
เขาจะมีตัวแคลเซียมโบรอนแล้วก็แมกนีเซียมกำมะถัน นะก็ช่วยขยายเปลือกแล้วก็ช่วงเดือนที่ผ่านมาเราใส่ตัวเป็นปุ๋ยสิงห์ใหญ่ สิบสอง สาม สาม
อืม
เพื่อเพิ่มอะไรครับเพิ่มไนโตรเจนนะครับไปสร้างเปลือกแล้วก็เราได้ใบด้วย เราก็เลยใส่ปุ๋ยเป็นบำรุงใบไปด้วยนะ เอฟ ซี นะ ก็ได้ทรงนี้มาเลยนะใส่ไปครั้งนึงได้ทรงนี้มาเลยนะครับ
ต้นนี้ก็หลายรุ่นเหมือนกันนะ
หลายรุ่นหลายรุ่นเรามีการใส่สลับกันไปแล้ว
อืม
ข้างบนก็เยอะนะ
อ่ะใส่เลยใส่เลย
แต่ต้นนี้เราคาดว่าจะเอาไว้สักสี่สิบลูกอะไรเงี้ยตอนนี้มันอยู่ประมาณหกเจ็ดสิบอ่ะเดี๋ยวก็ต้องแต่งเอานะครับเยอะนะดูนะเยอะเนี่ยอยากให้ เอฟ ซี ดูอันนี้เราแต่งออกเนี่ยรอยตัดนี่รอยตัดนะเนี่ยเราแต่งออกก็สวยอยู่นะเนี่ย
มันไว้ไม่ได้ไงมันเยอะ
มันเยอะ
มันเยอะมาก
เดี๋ยวนะหลบเขาหน่อย
อืม
อ่าเนี่ยคือเนี่ยเราแต่งไปห้าวันที่แล้วประมาณนี้ก็ต้นนี้กะเอาไว้สักสี่ห้าสิบลูกเนี่ยต้นนี้ต้นนี้อาจจะสักสามสิบลูกเพราะว่าต้นนี้ใบน้อยกว่านะครับ
รถซาเล้งอย่างดีเลยเนี่ย
อืมนะก็วันนี้ที่เราใส่ตัวสิงห์ใหญ่เป็น สิบสอง หกสิบสอง เนี่ยเพราะว่าเราจะขยายยาวแล้วมันจะมีไซส์ประมาณไข่ห่านนะแล้วก็ไซส์ใหญ่ๆแบบนี้นะเราก็จะเรียกว่ายกบ่าเบ่งพูแล้ว
อ่าขยายลูก อ่า
ก็จะเดินสู่ตัวเนี้ย เอฟ ซี ยาวเลยยาวจนถึงประมาณก่อนตัดอ่ะแปดเก้าสิบวันอ่ะนะเดี๋ยวเราจะมาดูว่าเราจะใส่สิบวันครั้งสิบห้าวันครั้งอะไรประมาณนี้ดูตามการพัฒนาของลูกแล้วกันเพราะว่าช่วงนี้อากงอากาศก็ยังไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่
ใช่ใช่
ต้องดูว่ามัน
เพราะมัน
ทุเรียนมันมันขยับไหมหรือไม่ขยับอะไรเงี้ยอาจจะต้องถ้าขยับช้าต้องปรับการให้ปุ๋ยให้ธาตุอาหารเร็วขึ้น เอฟ ซี นะครับนะช่วงนี้ก็คือเราจะเดินสิงห์ใหญ่ สิบสอง หกสอง ยาวเลย
อืม
ยกบ่าเบ่งภูขยายลูกทีเดียวเลยนะไม่มีสูตรอื่นแล้วนะถ้าเป็นแนวทางของซานโฮ
อืม
จะง่ายแล้วเพราะตอนนี้เขาขึ้นทรงสวยมากเดี๋ยวมันจะขยายไปพร้อมกันนะ เอฟ ซี นะแล้วก็ในเรื่องของลูกเล็กเดี๋ยวเราจะทำให้ดูอีกคลิปหนึ่ง
อ่าลูกเล็กเดี๋ยวเราจะใส่ซานโฮโปรแคปอยู่ท้ายสวน
ลูกเล็กอยู่ท้ายสวนเยอะเลย เดี๋ยวเราจะไปใส่ตัวธาตุอาหารรองโปรแคปให้นะครับยังไงฝากตัวนี้นะ เอฟ ซี นะใครที่ขึ้นลูกแล้ว
อ่า
เลยระยะไข่ห่านแล้ว เดินปุ๋ยสิงห์ใหญ่ สิบสอง หกสอง ยาวได้เลย สิบ วันครั้ง สิบห้า วันครั้ง จะครั้งละกิโล สองกิโล อยู่ที่ว่าเราไว้ลูกเท่าไหร่
อ่ะ
สภาพเป็นเท่าไหร่นะ แล้วเดี๋ยวอีกประมาณ สิบ วันเรามาติดตามไซส์ที่เราเอามือกำให้ดู ว่ามันจะประมาณไหนนะ ว่าพัฒนาไปถึงไหนแล้ว เอฟ ซี ป่ะเดี๋ยวเราไปหว่านตัว
อ่ะเดี๋ยวเราไปหว่านโปรแคป
ธาตุอาหารรองโปรแคปข้างหลังสวน
ไป
โอ้โหเยอะมากโอ้โหลูกเต็มไปหมดเลยอ่ะคลิปนี้ลากันไปก่อน เอฟ ซี บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ร้านไหนเนี่ย
สิริพงษ์การเกษตร ลืมชื่อลืมชื่อสิริพงษ์การเกษตรค่ะศูนย์ แปด เก้า ห้า สี่ หนึ่ง สาม หก ศูนย์ แปดค่ะ ลืม
เดี๋ยวซื้อที่ไหนลูก เอฟ ซี งงแล้วซื้อไหนล่ะ
ลืมร้านตัวเอง อ่ะได้ยัง
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Kaset Solution และเกษตรติดเทอร์โบด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ